อาจารย์ไม่ต้องเข็นมาส่งป้าก็ได้
อาจารย์อะไรครับป้าเรียกผมไม่ทดแบบเดิมก็ได้
จะบ้าเหรอใครจะไปเรียกอย่างนั้นได้เรา ตอนนี้โตจนเป็นอาจารย์แล้วก็ต้องเรียกตามยศสิ
<laughs> อันนี้ก็เอาที่ป้าสะดวกแล้วกันอยากเรียกอะไรก็เรียกเลยครับ
แล้วเนี่ย อาจารย์มาช่วยป้าแบบนี้ทำไมกันอ่ะ
ที่ผมมีวันนี้ได้อะ ส่วนหนึ่งก็มาจากลูกชิ้นป้านะครับ ถ้ามันมีอะไรที่ผมช่วยป้าได้เนี่ย ผมก็จะทำ ป้าสร้อยอ่ะ อยู่ในเหตุการณ์ในชีวิตผมมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ผมเข้าโรงเรียนวันแรก มีเพื่อนคนแรก จีบสาวครั้งแรก ฉลองสอบเสร็จ หรือแม้แต่วันที่ผมกลับมาเป็นครูสอนที่นี่ ป้าสร้อยทราบไหมครับว่าเด็กๆในโรงเรียนนะเขารักป้าสร้อยกันทุกคนนะครับ ขนาดคนที่เขาจบไปแล้วว่าเขาก็ยังแวะกลับมาหาป้าสร้อยเลย ไม่มีใครไม่รักป้าสร้อยหรอกครับ ถ้าวันหนึ่ง ป้าสร้อยกับลูกชิ้นจะต้องหายไปอ่ะ พวกผมมันจะเสียดายแล้วก็ คิดถึงป้าสร้อยมากเลยนะครับ
แม่นี่สุกแล้ว
รออีกสักนิดนึงลูกให้เหลืออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ หิวเหรอลูก <laughs> ร้อนลูกเป่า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 หน่อย